เปิดออกมา นี่น้ำยาขนมจีนเด้อพี่น้อง นี่ สีมือบ่าวเอื้อกับเจสีช่วยกันทำนะครับ นี่ไง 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 ทุกคนเรียกว่ากะ ก็คนอยู่แต่ก็บ่ปานใดเนาะนี่ วันนี้ก็ข้าวปุ้นยี่สิบโลนะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้ก่อนเนาะ เอ้ยสีบ่ป่องบ่เอ้ยสี
บัด
สวัสดีตอนเที่ยงทุกคน
ยังให้เฮา
ตอนชิม
สวัสดีครับ
คอยว่ากำลังเก้าโมงกับเที่ยงแล้วบอจ้า
สบายสบายดี
เที่ยงแล้ว
จ้า
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เฮ็ดแล้วเราก็ต้องชิมก่อนกินก่อน
ชิมน้ำยาขนมจีนกัน
เฮาจังสิมาให้ ใส่ถุงกันเนาะ
ให้มันเย็นก่อนเนาะเพราะเฮากระป๋องเมื่อกี้นี่
เฮากินเองกะหาโลค่ะค่าค่าช่างทำ
เออลงมามีแห้งดิ
สู้เฮานะ
ค่าครอบครัว
ยินบ่ สู้เฮานั่นสองคนต่อโล ส่วนเพิ่นผู้นี้นะสามโลผู้เดียว
พอได้สามโล โอ้ยข่อยจับเดี่ยวนี่สิบ่ได้ขีดนี่นั่น
<laughs>
ซิมมันก็ได้ซิมมันก็
ไซแลนด์เฮาสิเอาซ้ำใดสองจับบ่ซ้ำของบ่น้ำนี้
สามจับพอดี อันนี้สองเลย
มันจะบอกพุ่นเหรอ
สามบ่
สองเอาสอง
เอาสอง
ยา
อืม
สองบ่
เลย
สองมันจังหลายจังแบ่งกันกินเนาะ
อืมสองอ่ะพอดี
อืม
อ่า
กินไก่เปื่อยหรอ
จับเดียวสิเบิดบน จับใหญ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เนาะบางคนกินบ่หลายหั้นเด้เอาสองจับผู้ละสองจับสองจับ
อันนี้เหียงเฮากับกระมัง
ผักก็ซอยเลยเด้อครับเด้อแบบบ้านเฮากินแบบนี้เนาะ มันสะดวกสบาย
แม่
ไปก็กินเลย
เดี๋ยว กินแล้วเฮาจังมับใส่ถุง
แพ็ค
จ้ะ
แพ็คใส่ถุง
มามามา
กินหลายๆเด้อเจ้าแม่ใส่สิบสามเมตร
จ้า
บริพันธ์เฮ็ดเลขบ่บ่ได้บอกเลขบ่
บ่ได้ฟันเห็นเลขบ่
ไม่ได้ผ่านอะไรแต่ว่ารู้อยู่
ยังรู้อยู่
รู้อยู่แต่ไม่บอก
รู้ รู้อยู่แต่ไม่บอกยังไง
ไม่ยังไม่
อ้ากินกับข้าวอ่ะนั่น
ชาวมาฮ้อ
เบิ่งเบิ่ง
และและไปนอนหน้าผู้เดียวน่ะเป็นจั่งใด
ยังออกไปแล้วนะ
เยอะเพิ่นนั่งกินบักมี่มื้อวานนี่เด้
อ๋อไม่ใหญ่นะบ่
อืม
กะม่วนอยู่ได้แหละ
อืม
แล้วผัวมาหาอยู่บ่ยามคืนเลย
อืม
บอ
แน่ ผัวก็บ่มาหา
ไปหาโพมือเต่านี่
เออต้องออกไปหาเอง
นัวอยู่บ่น้ำนะ
ตักกะปิ
โอ้
กะปินี่เฮ้ย
อืมเอาไปบักพริกมื้อนี้
มักพริก
เป็นตา
มาเด้อมาเด้อกินกับปุ้นเด้อ
เป็นตาฟินขนาดเนาะ ย่ำอยู่ก็หลับหูหลับตา ถือว่าฟินบ่ใช่ย่อย
เฮ้ยให้แตกน้ำมันอ้อยกับหัวแต่เช้าแล้วมันอยากชุ่ม
เอาขึ้นมากินแต่เช้า
เออ
เฮ้ยมันออกวันน้อยกัน จากรูปถือมากิน
อืม
เป็นเอาได
มาเด้อมาเด้อ
้
มาชิมดูสิ
แซ่บอยู่บ้าง
มาเด้อมาเด้อ
คุณแม่จีน่า
เออได้ได้เนาะนี่นี่นี่คือเฮ็ดอ๋อเฮ็ด
มีอยู่ เด้นี่
เรามีแต่บอกพี่แดง
มันเค็มหรือมันจางปัญญารัตน์
พอดีแซ่บอ่ะนะ
บ่จะนัวก็นัวก็กะปิ
ถ้วยของเอฟ
พอดีแซ่บ
ซี
โอ้ปัญญารัตน์นั่นยังยังขี้ลิ้นลายอยู่ อยู่ว่าถ้าได้แปลงฟันไปจาก
โลโก้มันยัง
บ่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานนี่ แล้วยังมีกินแต่เบียร์
อ่ะกุ้ยจำพอจังว่าจางเนาะ ขี้ลิ้นมันยังหนาอยู่บ่แปลง
จางน้ำตำแบง
คนเมา
กิน
เมาบ่
มันเมา
เมาเลย
จักขัวไอ้จักป๋อง
เพิ่นเมา อยากขัว
ไหนบองเตย
เบียร์หาหกแก๊สไปกินมากินกินตักแดดเนาะ
อืม
เพชรอันนี้
เลยเมื่อบ่ได้เลยเนาะ
เพชรของแท้เพชรปีมันแซ่บ
ได้กันนี่ละที่เรือเมื่อ
เดี๋ยวว่ามันบ่นัวน้ำมันยังร้อนมัน
ตักเอาที่ร้อยนะ
อืม
มันเย็นนะครับเบิ้ง
ไปดีไปดี
ก็มันยังเป็นอันเดียว
ข้อยว่ามันอยากไปทางหน้าเตยได้ได้ขอ
มันจะแก่แล้ว
พอดีวะลิโอ
แม่
เออ
ที่เพิ่นมักอันนั้นอยู่แล้วเด้
แต่ว่า
อ้าวเราบอกว่าเฮ็ดจีเข้มๆไว้เด้อเรา
แต่ว่าบอกเลยแต่ว่าผมเพจบอก
เด้มักพริกรอนะ
แจกมันเค็มมันแจกสิบ่หมดกัน
เอาว่ากับผี
ฟังมาหา
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่
มาให้
ไอ้ตูน
น้อง
ไอ้ตู้บ่
มามามาพี่น้อง
อันหยัง
ทำหน่อย
เออซีเอาค่อยเอาค่อย
ว่า
เอา
หน่อยแห้งทำร้อยเห็ดกระปุก
เอาค่อยๆเดจับดึง
แน่นอน
ดูเลยเสีย
เล็กแน่นอน
แล้วหน่อย
มาพี่น้อง
ปากแต่บาทมันเที่ยวยากเลย
ดูนะค่ะตลอด
อ่ามันถุงขยะมันใส่
จับหนึ่งก่อนยามันเบิด
วันสิบกับพี่เก็บทองไว้ก่อน
แน่บริกินแล้วยังกินบริกินแล้วภารกิจแล้ว
อย่าเอากลางมาด้วยบ่มีแขว เออเจ้าก็มาให้เจ้าก็ได้
ผู้ใดคือ
ยัง
ไปเอาไม้ไปนะ
ผู้ใดคือลิงกับเสื้อรถมันนี้
ใครยี่เราเห็ดได้นี่เพราะว่าน้ำกระปุ่นเนี่ยทำกระปุ่นหาสิบโลหวานหมอนะ
นั่นเอาให้เจ้ากินก็ได้
หวยมันเรือเฮากับไว้กินมันคือนะขอยเห็นกัน
ไปกินในท้องมือ
พอใหญ่พ่อใหญ่พ่อบ่น่ะ มันบ่พอบ่ตามก็
ตาม
ผู้ใดคือลิงกับเสื้อเรียกลิงเด้อจ้า
นั่ง
เลขหยังเลขลิงนะ
เราทำทุกสั่ง
ไปสี
หืม
ค่อยขอปักอีนางตู้เนี่ย
เจ้าของมัน
มันหอมได้
มันหอม
แซ่บบ่
แต่ยอพี่ ปักนางตู้เอื้อย
เนื้อ
มาขี้
พักเอ้ยตู้ มามามาพี่น้อง
ตายแบบพริกเนี่ยมาเพชรปาดแทะ
มาเก็บ
มันน่ะบ่เห็นจ้ะ
มันเป็นคน
เออไว้นะเอาน้ำมาให้เจ้าเด้อ
ให้
มันสิเออ เนี่ยเออ
เอามือลิงให้เจ้าตุ้ย
คันเพชรเลยแม่นอยากจะเออเลย
มือลิงมานี่
ลิงบ่มีคนไอ
บอกให้ซื้อเอาเรียกลิงมันจะไปเอามือลิง
โย
อุ้ย
พี่ยังคือเพียแต่
ต้นเดียว
มามาเป็นงาน
ยุดเจ้านะเก
ปี มาปี อืม ย่อยใจคาใจแตกครับ
คำแรกสมัครเลย
มันล่นปีตก
ชื่อตุ้ยนะ แกล้งเฮา
เดี๋ยวว่าบันนอกอะเนาะกันกินแล้วมันก็ล่นซบล่นปาก
อืม
โอ้ย
เงี้ยเงี้ยมันก็ล้นคือกันนั่นแหละ
กินไก่
มันด้วย ใจบ่ค่อยมี ใจถุงเดียว ใจกับต้มกินยังบ่อยากเปื่อย แดงอยู่มันเถิงบ่
กินข้ามเดียวไปสมัครเจ็ดตุ๋ยค่ะ
เพิ่นคือนอนไว้แต่ปีนั้น
ไก่หมู
มันมีมาส่งโอ้ยหอนเลย
มันนอก มันนอกมันนอกแถวลาดพร้าวโอ้ย
มันก็ ชิมดบ่ว่าบัด
มันคือตุ้ยแล้ว
มีรอบซองมันบ่ได้
เอาโลดขันเจ้าจะให้
กินไม่ได้ นะ
มาจับมัน
เป็นยังรัดเบิ้ลเนาะ
หมดเสยแต่เก่าบ่หมดอีกคุณ
แสดงว่าแซ่บแล้ว
คันคันย่างบุญบ้านเขาบ่ได้กินกระปุ้น ได้ไปกินเนี่ย
แซ่บแล้วเขาเราระเบิดตัว
เบิ้ลอันก็ไม่ชอบจะเออนะ
พออันเดียวแล้วก็
บ่ต้องจับเลยเจ๊ตุ๋ย
อืม เนี่ยเออ
เบิดจับจับกับเจ้า
กอง ว่าไอ้สี่บ่อันนี้นะ
หัวขอจองไม่รู้
คุณบอกไปเลย
ห่อนได้แล้ว
คือว่างัวเจ้าของมาหลายหลาย
แล้วแต่ทา
ตกมาแล้ว
นี่คือตัวใหญ่ๆ
แล้วแต่ทา
ก็เลยว่าอืม
ติดโหลด
งัวเออซีมีแต่ตัวใหญ่ๆแท้ว่ะ
กลางจะน้ำละลายมัดกลาง
ผู้เจ้าพระเจ้าอ้วนง้อพระเจ้ากับตัวย่าง
มาแล้วฮะ
แม่นบ่
อือกับอะไรเนี่ยผู้เจ้า
แต่เราไม่ได้มีจะกินหมดละถูกกลาง
มักกลาง
แม่ไปตูดหอม
มันห่อนคนกินบ่จักแซ่บ
ไข่ก็จะใส่ไปนี่
อย่าให้ อีหลีแล้วจะพาไปอันไปอันโด่งเมื่อวานมาแล้วเป็นวัดเลย
แม่นบ่
มันหอน
แต่เรื่องแห้ง จะแห้งย้อนมึงตอนมาข้ามให้กิน
อืม
จังไรไม่แห้งย่าง อืม
ไปแม่
ตาย
ง่วงความง่วงมาบ่
อืมแต่ละเออ
อืม
มีตังค์
อืม
มีตังค์มันไป
ง่าย
ก็ไปเราเหนื่อย
อืม จะเอิกระบาดเนี่ยอืม
กิน
เดี๋ยวจะตุยเบิ้ลอีกแล้วเด้อ
มันนอกกิน
เบิ้งในเมืองกินเบิ้ง
จับกันยับไปพลังกันหน่อย
คือน้อยกินแซ่บ
อืมมันมาเห็นเจะตุ๋ยนะกูเบิ้ลนะ
เห็นเด้อที่สิจะตุ้ยเนาะ
กินประมาณครึ่งโล
เด้นะ
คือคือมันว่า
ตุ้ยนะอ่ะ ซีนอ้วนว่าเจ้าบ่เห็นโดน
เดี๋ยว เราบอกว่าจะอ้วน
ยังก็เออ
เจ๊ซีอ้วน
นางไปได้คอยตักหินถึงกูมือนี่
บ้านนอกกินจอกกินแหน่เฮ้ยอ้วน
ขนาดพาดเป็นย่างจะป้า
เมื่อเมื่อบ้านก็สามสี่มือบ่มันหนักขึ้น
บัดอันนี้ว่าอันนี้เด้อคันพ้นประตูบ่ไปเด้อ
เนี่ยสุไปว่ามันเมื่อนอนง่ายที่ว่าจะไป
พาพาแม่นย่างฮอดดอกกระเจียวหมู่บ้าน
แม่
กลับบ่ได้
เรายังมาทันฮอดดอกกระเจียวเขาสิบ่ได้ไปได้ได
นั่งไปได้ฮอดจุดหมายปลายทางนะ
สิได้ ตายอยู่กลางป่า
ก็แต่ว่ามันบดบ่
อ้าวฝนตกอีกแล้ว
มันตกไม่สาย
ยิบยิบนี่เด้อ
แล้วมันบอก เจ้าที่ที่ แล้วก็เฮ็ดเกี่ยวว่า
เดี๋ยวไปไปหาดอกกระเจียวมากินเดี๋ยวนี้กินเนาะ
อืม
ต้องไปมันหอดวันนี้ เด้งไปรถ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ ฉลองก้อนที่ถึกเลขแล้วนี่นั่น
เป็นรุ่นหัวยี่สิบบันตุยๆนะมัน
แล้วเราก็จะมาแพ็คแพ็คแล้วก็ไปแจกบัตร
มันนอกกินจอกกินแหนกินต้นดอกแค่กินต้นดอกกระเจียวแต่ว่านี่ไปบ่ฮอดกับมา
แต่ใจหันกันยังสิเดี๋ยวอุ้มมือซีมาแหละ
อืม ว่าโค้งเฮายังไม่ได้ให้จังได
แกงกิน
ก็แก้ไปแล้ว
บ่
เอา
ลงไปแกกินให้กินนั่นเลย
ไปเดี๋ยวว่าแกงแฟนที่นางป่าสิ
เอออย่างนั้นสูนเมื่อเมื่อวาน ว่าคันสิอยากเห็นเข้าไปเวเราอีก
แกสิปากไปปากมันเอายากินกันยังคนละบ่กินบ่
บ่
สิแก้แกมเบี้ยว่าบ่ได้แกล้งซ้ำ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บ
เฮ็ดกินข้าวผัดตู้
แล้วเราลงไปลงเลขอยู่เพื่อนตุ้ยๆนั่งจิบเบียร์
ฉลอง
เมา
ฉลองก่อนถือบ่
อืม แน่นอน นั่นได้กับของสิถืออยู่แล้ว
ป้าหมกพริกซับหมากกูเท่แท้
บักพริกอันนี้นะเพชรเท่าไหร่
ครับ
อืม
เพื่อบ่ลองตัวหาไม่ใหญ่ก็
แบบนี้เขาดมมาเนาะ
โอ้ยให้นางนอนนะมันไปกวนความสุขของนาง
เนาะ
นอนละอยู่ดิ
ยังลงไปป้าใส่
เอาอยู่มาลำบ่
ให้นางใส่ถุงไว้ให้นางกิน
ก็นอนก็บ่หลับ
แต่โทรหาเราตีเผื่อว่าเรามาให้เรามากิน
มาน่ะมาแล้วแต่นางห้องก็นอนวางเอาเอื้อนี่ นางนอนมือหนึ่งหลายชั่วโมงนะคะ
อืม
เริ่มจากผู้พญาตินางดี
เขาจะบอกมาดอกว่าหมู่บ้านเราไปกินแหละ
บ่ไหวดอกแล้ววะ
มันก็เคยกิน
ไปไปก็อามาลาสายยืมเหนือสู่ ท่านบ่แจ้งแล้วบ่ได้มา เพิ่นก็มาเฮ้ยมาอยู่นั่นแหละกูหลาบเลยคันว่าบ่รับเรื่องเลยกูบ่ไปเบิ่งนะมึง คันกูไปกูไปเต้นหน้าห้านจักหน่อยแล้วกูมามึงกลับไปเข้าโศกแล้วโอ๊ยบ่ไหวค่ะอยากนอนโลด
เพราะว่าซื้อแล้วเนาะกับ
แม่นเนาะเขาจบอะไร
อืม
อยากรับอยากยังเหรอ
บ้านห้วยแดงบ่
เดี๋ยวพวกว่าน้องสาวจะมานำในเที่ยว
น้ำหมู
ฮะ อืม
เหมือนเหมือนอะ
เบิด
พอบ่
วางมันมุ้งใกล้กัน
เอาอีกบ่
อืม
จับหนึ่ง
มันสิเบิดบ่
มุ้งมาต่อ
มันบ่เห็นนั่งก็นั่งไปใส่
อืมตั้งนอนก็ได้
มือนี้นะ
บ่ต้องเอาผักหลายเด้อ
จักก็บ่เห็น
พอ
ไปได้ลายหล่น
บ้านแม่งก็หมูอย่างเงี้ย
แซ่บอ้าว ที่ ถ้าจะมาจับปัญญาเนาะ
มา
อืมน้ำมันไปทำแบบนี้
สิ
หาไว้ว่าสิ
ไปบ่เนี่ย
เจ๊ก็ได้
ยามันมันลงอยู่ดอกมันไหลลงรุมเดี๋ยวยามัน
ถามแค่
เอื้อ
อิหยัง
แม่แช่ยังใส่ก้นจำมันบ่ได้เปื่อยหรอ
โอ้ โพงไปแล้ว
บัดข้อก่อนคือเปื่อยสาปู
เออ คือกันนั่นแล้ว
ขย้อนกูน่ะใส่อีโมงซองสั้นกันยังออกหาหน้าบูวือ บ่ได้ซองมึงโยนใหญ่
เอาน้ำลายนะ
คันอยู่เลยเลย
เอาน้ำลายตัวเองมันท่า
ขันไปกับนี้บ่ไปเอาซ้ำแมงแคงหมองมันใกล้นั่นแหละไม่ได้ว่าไปไกลจะตาย
ยังบ่โค้งก็
ใส่ถุงมือเลย
ว่านี่
ได้
บ่
เจ้า
ตรงมือกับซอดห้องห้าห้องอะไรจ้ะยังไปอันจะได้ไต่เข้าไปห้องอันกางเกง
อ๋อถุงมือแบบผสมปูนนั่น
อืม
โอ้ยห้องข่อยซื้อมาใหม่ๆนั่นแหละ
เหลืองๆนั่นมันน่ะมันบ่ซึมมันนั่นน่ะน้ำซึมเข้าบ่ได้
มันแค่ไม่จิ๊กแล้วมันยังน้อยทำไม
เออ
ถุงมือแบบเขาเขาปล่อยปูนปล่อยยางแล้วเขาใส่เดี๋ยวมันควันกันไป
มันใหญ่เนาะ มันมันใหญ่เนี่ยเว้ย
ท่านแม่นว่ามันตัวใหญ่เนาะมื้อนั้นน่ะได้บักลาย
จับเอาโลดมันเหี่ยวใส่บ่เป็นหยัง
ของเจตุยน่ะเหี่ยวใส่คอส่วนข่อยเพิ่นว่ามันอัน
อันนี้ยังจำ
เข้าก้น
เปื่อยแล้วถึงผิวหนัง
หมักเห็บกล้วยอยู่
มันแห้ง
บ่ว่า
มันก็พอแล้วออกห้อนมันมัน
ป๊าดโธ่
ถาม ถามมาเบื่อว่าเศร้าเหรอบอกมาเบื่อว่าก็มีบ่อน้ำเพื่อนผัดบ่ให้อ่าอ้ายบ่ให้บ่เสียวต้อมนี่นั่นน่ะเอาออกให้
อืม
ผิดมันอ่า
ดูดพิษมันบ่
เออดูดผิดมันออก
อย่ามันเอาพิษมันออก
ไม่แข็ง
อย่ามันเอา อย่ามาเอาพิษมันมาตื้ม
มันแห้งลายบอกทางคุณ
ลายมันหักตัวน้อยน้อย
อ้าวก็บอกเคยเห็นดอกก็เห็นปีที่แล้วไม่เห็นไปจิกไป
อืม
ลอกกับว่าเห็นนะอย่าแบบมาปวกกินมือนะมันยังน้อย น้ำใหญ่นะได้ลายอยู่
นอนเสียตัว
โอ้ยมันอยู่ไม่ได้
ที่
ใครแต่
แต่ว่ามันเนาะ
ไปอาบน้ำกันนอน
ใครแต่เออซี เพิ่นบ่มีบ่มีหยังปิดไว้แน่
โอ้ยมีตัวยังหนา
มันหาบอกไปใกล้กับคอยหูจัก
มือ
ตอน
อยู่
อีก
เขาขึ้นนั่น
บ่
มันเหี่ยวลงมาใส่บ่
อันนี้นะแล้วเสร็จเรามาที่แหละมาอุ่น
เฮ้ย
อุ้ยคันประเทศก็ละสิ
เมื่อวานเรากินแต่เบียร์เราไม่ได้กินยังเราเมา
มันมีแสดงว่าแล้ว
ไม่อยากกินหัวขา
เราจะโอ้ย
ตอนตอนสภาพตอนมากกับตอนไปมันต่างกันใช่ไหม
ฮะ
จะแสบตัว
กระดูกไก่
ตอนไปนะหาว
เป็นยัง
คือแง้มก้น
ต้องต้องบัดบ้าพอนอนมา
บอกคอยบริยา
มากกว่าพี่
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยน้องคือเก่งแค่มันน้อง
มันเกี่ยวบ่ได้นี่แล้ว
ลงง่าย
คอยบุคคลบ่มีค่าก็จะกินค่านี่
กินมัดมือมัดคืนยังได้
เก่งเด้อเป็นน้อง
ครับครับครับ
ขนาดเราไม่ได้
ไปเอารอบนี้เจ๊ตุ้ยๆเนี่ยต้องใส่ชุดอันอิหยังว่าเอาไม่แค่น่ะนะ เขาเอาผึ้งนั่นนะ
เนาะ
ยังบ่ได้ยาก
คือแบบแบบมากก็หลุด
บ่ได้เศร้าง่ายๆเด้อมีเอาใส่คอน่ะ
อืม
ใส่สุดหาต่อคือในคลิปของบอ
เออ
เออผู้เลี้ยงก็ให้
เออ
ดีไม่แห้งโศกมานโศกมานเด้อพี่
นี่แต่กินบ่ได้ว่าเลยได้
กินค่ะเด้
ภาคเอ้ย ก่อนอื่น
อ
จ้า
ลืม
เออ
ถ้าจะกินแซ่บพี่
แซ่บ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
มากินกับไฟเนาะ
Happy Birthday ด้วย
สบายดี มากินกับปุ่นน้ำกัน
ขอให้พี่พายสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วก็
จ้
เอ
พ่อใหญ่พร้อมเด้อ
า
อพ่อใหญ่พอ
พ่อใหญ่จอนพร้อม
เริ่มเริ่มเลยเลยถึงหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า
เลขกะจักมันออกก็ได้เนาะไผกะมันก็บ่มั่นใจละ
มันจะออกลิง
นี่มันมือแท้แต่ได้ยินซะเนาะ
เดี๋ยวออกลิง ถามว่าฟันว่าบอไฟหนาคือลิงสื่อลิงเพิ่น แต่ว่า
ออกลิงแต่ว่าเมื่อนี้ลิงมาออกที
บ่
ว่านี่ก็ป้าบอก
อืม
ว่านี่ยังนั่งกินอันบักมี่ซุกกับข้าวอยู่เที่ยงหน้าเลย
มือมือว่านลิง
ค่ะ
ลิงเห็นบางมีย่างรอตัดปลาตัดเพื่อนะ
มื้อนี้เขาปล่อยมาเนาะ
มือนี้ลิงมากินข้าวปุ้น
ตอนมึงกินน่ะบ่ได้อยากบัดว่าเมื่อยแล้วโอ้ยกูกินฮอดบักมี่ตุ้ยเด้ว่ะ
ลองเอาบ่
เอฟซีบอกว่า เห็นท่ากัดด้วยตุยแล้วไม่
เอามาดู พอพออยู่
ไม่ไม่กินดีกว่ากลัวตัวตุยไม่อิ่มมันว่าเอื้อ
พอแล้ว
แต่ว่าบ่
ว่า
กัดคำหนึ่งเออว่ะ
อิ่มบ่ ได้บ่
กัดมาคำหนึ่งก็ได้เพื่อได้ผู้หนึ่ง
เอ็นดูการแบ่งไอ้ให้น้องกินปะนะ
ใครอยู่ใครอยู่บ่าวเอ็ดมันหายน้องไม้
กัดแต่ก็ให้น้องมา
ใต้ตะไคร้เอ็นมันเข่าแค่บิดโดยที่ตายจะออก
มีปลาไม่ต้อง
เจ้าอยากกินข้าวอันนี้ยังเพื่อได้นะฮะ
บนช่องจับเหรอคะ
ห้ามจับเดี๋ยวบ่พอดี
พอดีแล้วค่อยสองจับ
เอาเห็ดถุงสองจับสองจับพอดีกินแล้วเนาะ
ว่าอีตูนี่แซ่บแล้วมันหอม
ไปไม่ทำพ่อตู้บ่เลย
มีนางตั้งผืนน่ะ
อืม
นี่นี่
บ่เคยกินก็เดือเบิ่งลองเบิ่ง
เออซีจื้ออยู่บ่
แซ่บได้
ว่า
เงื่อนหลังใดเขาเจ้าซื้อ
เขากันแต่ก่อนไม่เคยกินไปกินอยู่ไทยเขาเฮ็ด
เจอ
อืม
เขาใส่ลองกินเบิ่ง
หมดทาง
เดี๋ยวผมจะกินลองเบิ่ง
แซ่บได้
ใช่ของที่ทางน้ำตก บ้านยังรัก
หอมเลยเนาะ
อ้ามักซิกหามากระเพชรเนาะ
เอา
ไปกินตามกับเพชรเดี๋ยวมาหามาให้เพชรแต่ว่า
เจอการมาพริกหล่อ
เข้ากันเนาะไปตู้ ว้าย
อาบรอบไหมหอบ
ใส่น้ำไปร้อยจะกัด
ในบ้าน
ตำใส่หมักถั่วกระแสบเลยค่ะ
อืม
ไออีตู
กินกับ
เอา
เขากินกับ
คนไทยเขาหมักกิน เขาตำ ตำใส่หมักถั่ว
เนี่ยฉันว่าว่าบ่มดเป็นมดก่อนหมู่อีกแล้ว
พอแล้วนะ
แซ่บอยู่
อืม แต่กี้แห้งเนาะ
แล้วคือ เจ้าคือบ่กิน
ใบมังยมมันนะ ยอดใบมังยมมันนะเมื่อกี้เขาพูด
เออมันมันเนาะ
อืม
มันทำบ่มีนะมีบ่ของเขา
มันมีแล้วมันอะไร
อามาดูหมอดำกับคุณ
เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ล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 
จะมาอีกมันเชื่อเรา
พอแล้วเด็ดอันเด็ดตุ๋ยแล้วยังบ่พอนะ
ไว้เอามาเพื่อเรากินให้อิ่มนะ
จะก็ได้สองเมตรเนาะ ยังอีกสิบสามเมตรยังอีกสิบเอ็ดเมตร
เราตดกับเราเอื้อมคุณเราอิ่ม
จับ
มือนี้ลำบอแมนทินแล้วลำบอปอย
โอ๊ตไว้ใดบ่เป็นทินเฮาใด
บอ
แม่เขาสิตื่น
มันไม่ออกโหลด
ถ้าจะออกกับพูนแลนออกเดินพูน เหมือนมาน้องหมายน่ะ
วันนี้แปลกๆเนาะ
ตัวเจ้า
ไอ้กัน
ไอ้ไปว่า
ไอ้ก็ได้ไอ้ยูโอ่งพุ่น
เพิ่นอยากได้เบาเอื้อบัดมือนั้นนั่งกินกับเฮาอะ
ไปถากโอ่ง
รถใจ
ตดไล่ว่าซั่นตดใส่อ่ะตดแล้วก็ตดแล้วก็ท้ามาได้บอกว่าได้ยินหยังว่าเพิ่นว่า
เราคือบ่มา
จึงได้เฮาเฮาไปอยากทวงเพิ่น
มื้อนี้เราบ่มาเนาะ
บ่เห็นบ่
เจ๊ตุ๋ย
ไม่เสียวบอกมาอะ
แล้วบอกมานาน
บอ
ไปพี่น้องเริ่มยิ้มเริ่มยังกันแล้วก็ได้สิ
มันเป็นนางไม่นั่งอยู่หันแล้ว
เตรียมไปแพ็คซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถึงได้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเอื้อเจซีนะคะ
เกมตะเลิด
วันนี้
แล้วก็จะ
ติดตามคลิปหน้านะพี่น้อง เอาเป็นว่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
มันจะมาแพ็กต่อ
สบายดี
ยัง
ขอมีราคาที่
มา
มันมันมาจังสิบอกดอก
ใช้บ่ละ ภาคอยู่จ้ะ
อืมบาบมันมาว่าซั่น
เออ
ไปนี่ก่อนแล้ว
ตัวนี้โดนดอกมันได้เมื่อกี้นี่นะ
ไปกันบ่ยาก
ขี้กระเดือนนี่เบิด
ตัวนี้บดอน
มัน
โลนึงเขาก่อนเนาะ
ได้เมื่อกี้นี่นะ
เออ
บ่ไหวไปลานไปน้ำ
เบอร์โลหนึ่ง
ขี้กระเดือนเบิดโลนึง
เรื่อง
ผักเบิดโลหนึ่ง
ลานไปน้ำบ่ไหว